สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้สิพามา ชำ กิ่งองุ่นนะคะ พันธุ์แบล็คโอปอที่ได้มาจากพี่ผู้หนึ่งนะคะ ที่เพิ่นให้มานะคะ ก็สิเอามาลองชำแล้วก็ควบแน่นเบิ่งนะคะ ค่ะก็ก่อนที่ชำค่ะก็ นำการเพิ่นนั้นมา แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำยานะคะ วันนี้ก็สิพามาเฮ็ดน้ำยาแช่ เร่งรากนะคะ ให้รากเพิ่นออกไวๆนะคะสิมี เครื่องดื่มชูกำลัง เอาของอิหยังก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็ผงชูรส ผงชูรส ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป กะปิ กะปิบ่ต้องใส่หลายนะคะ เพราะว่าเราบ่ได้แช่หลาย คนให้ ละลายเข้ากันนะคะ ค่ะ ละลายออกแล้วค่ะ แล้วก็เอาน้ำเทใส่นะคะ พอประมาณให้ท่วมตาที่ เราสิแช่นะคะ ตักชำลงถุง มื้อนี้ก็อากาศดีนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แต่ครับ นี่กระเบื้องนี่กระเบื้อง
ค่ะ ต่อไปเราก็ นำกิ่งค่ะ
ดิ้งเต็มลงไปว่าตึงตึงตึง
กิ่งองุ่นมาแล้วเราก็กรีดนะคะ
มาทำตรงไหน
กรีดให้เพิ่นมีแผลที่สิให้ฮากของเพิ่นออกตาม
มึงขอทำอะไรได้
รอยที่กรีดไว้นะคะ
ได้รถตกกิ้งดึง ดึงดึง เดียว
ค่ะ
ไอ้ก็ต้องรถตกของจริงครับ
ประมาณนี้นะคะ
ของจริงแม่ตัวว่า
แล้วก็ เอาลงน้ำนะคะแช่
มาตกให้เลิกเลยบ่อนี่แม่
เดี๋ยวมาจากหมองกระเบื้องหันมาถึงหมอง
เสร็จแล้วก็แช่ไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ ค่อยนำ มาชำลงดิน หลังจากครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาเสียบกิ่งลงถุงเพาะชำได้เลยนะคะ ก็เลยเตรียมดินไว้แล้วนะคะ แนมเห็นบ่เนาะค่ะ การเสียบกิ่งก็เสียบให้มันเลยขอตานะคะ ขอตาตรงนี้ หาเขาสิออกตรงที่เฮากรีดนะคะ เขาสิออกช่วงขอตานะคะ เขาจะออกช่วงประมาณนี้นะคะ เสียบเฮาก็สิให้เสียบเลยอยู่ประมาณนี้นะครึ่งหนึ่งของขอนะคะ ขอถัดไปนะคะ ดินนี่ก็ได้ เอาน้ำลดไว้แล้วนะคะ ให้มันชุ่ม ดินเพิ่น น้ำหดไว้แล้วนะคะให้เพิ่นชุ่ม ค่ะ แล้วก็ นำถุงยางนะคะ มาควบแน่นไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็รัดปากไว้นะคะ เพื่อกัน ต้นองุ่นเพิ่นคายน้ำนะคะ เดี๋ยวลำต้นเพิ่นสิแห้งเนาะค่ะ ถุงน้อยเนาะถุงสั้น ก็สิประมาณนี้ ถุงมันน้อยเนาะค่ะ หาซื้อ แต่มันบ่มี มันใหญ่กันมันใหญ่แฮงเนาะค่ะ ก็สิเอาประมาณนี้แหละเนาะค่ะ ส่ำนี้ก็เอาค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะก็เฮ็ด มัดถุงให้เพิ่นพองๆนะคะ กั้น การคายน้ำนะคะของต้นองุ่นนะคะ เพื่อบ่ให้เฮ็ดให้ลำต้นเพิ่นแห้งเนาะค่ะการเฮ็ดให้ถุงเพิ่น โป่งๆนะคะพองๆแล้วก็เก็บเพิ่นไว้ในที่ร่มนะคะ บ่ให้เพิ่นโดนแดด แล้วก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะว่า การพัฒนาของเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ สำหรับมื้อนี้ สาวน้อยก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ ผิดพลาดประการใดสาวน้อยก็ขอโทษขออภัย